สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่สนใจเรื่องผึ้งครับ เอาละครับมื้อนี้ ได้มาเบิ่งกล้องผึ้งพี่น้องเบิ่งกล้องนี่ เป็นหูใหญ่ๆ ตัวข้างเทิง ก็มาห้อยมันปิดไว้ครับ แสดงว่าต่อเขามาอยู่เห็นแม่ต่อบินออกไปว่าหันสองแม่ นั่นเห็นบ่พี่น้องบินเข้ามาแม่แล้ว โอ้แม่ต่อเนี่ยแหละครับผลของการเฮ็ด หู หูล่อผึ้งครับหูใหญ่ มันมีหลายอย่างครับผมมาอยู่ได้แม่ต่อ ครับอันนี้น่าที่หางแงติดเลยเนี่ย เพราะเห็นแม่บินออกบินเข้าแล้ว ครับบัดนี้ ที่หาวิธีแก้ครับบัดนี้ เห็นบ่ครับกำลังบินเข้ามาตัวบ่ไงได้เป็นต่อหลุมซะแม่พุ่นน่ะ บินเข้าบินเข้า ให้แบบเดียวก็จะแก้ได้บัดนี้ เพราะสุดกันต่อก็บ่มีมีแต่สุดกันผึ้ง ผมต้องสิใส่ หาเนี้ยปิดหูไว้สักคนถ้าปิดหูไว้ ก็อีกอย่างหนึ่งล่ะ อีกอย่างหนึ่งมันก็แม่มันไปหากินกลับมา ครับเขาก็จะมาเฮ็ดอันเฮ็ดเฮา เห็นบ่พี่น้อง นั่นแหละเพิ่นล่างออกล่างเขาเลย นี่ละตัวแท้ๆเลยนะครับหูผึ่งหูใหญ่ บ่เป็นผลดีครับกล้องผึ่งเฮาครับ เป็นผลเสีย ถ้าผึ่งเขามาอยู่แล้วต่อก็เขาไม่กิน อันนี้น่าที่ผึ่งบ่ทันมาอยู่ ต่อมาอยู่ก่อนเนี่ย เห็นไหมพี่น้อง อันตรายครับจักสิเฮ็ดวิธีใด จังสิไล่ออกได้ เห็นบ่มีดอกมีเขาหน้าที่หน้าที่แม่หลายแล้ว ต้องสิได้ใส่ไฟล่ะครับบัดนี้ใส่ไฟใส่ไฟ ครับนั่นค่อยสิไหว แล้วก็ย้ายหม่อง เห็นบ่ลังออกลังเข้าเลย ซ้ำหางของมัน บ่รู้ว่ามันสิหางใหญ่หางน้อยหางใหญ่ส่ำใดบุ ครับบัดนี้ก็สิ หาวิธีถามเจ้าของให้เพิ่นก่อน เพิ่นมีหญ้าบ่ นะครับเจ้าของเพิ่นก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละ แต่เพิ่นบ่มาเบิ่งดอกเพิ่นบ่สนใจเพิ่นน่าสิบ่รู้จักว่าต่อมันอยู่นี่ซ้ำ บ่รู้ว่ามัน มันมาอยู่ตั้งแต่ตอนใด ครับรอเบิ่งพี่น้อง